ที่นี่เป็นคาเฟ่แล้วก็มีต้นไม้ทีนี้อยากให้ลุงใหญ่ลองพาแนะนำหน่อยครับว่าการนำโคโลคาเซียไปจัดสวนเนี่ย มีวิธีการมีเทคนิคอะไรในการจัดวางในการ เลือกที่จะเอาต้นนั้นต้นนี้ไปวางในการจัดสวนของโคโลคาเซียครับ
หนึ่งก่อนนะครับเราก็ดูก่อนว่าไอ้ตรงจุดที่จะวางเนี่ยเรื่องแสง นะครับเรื่องแสงก่อนนะครับแสงพอไหม โคโลคาเซียเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นร่มเงานะครับ เลี้ยงแดดสักผมว่าสักครึ่งวันจะพอดี นะครับครึ่งวันถ้าแดด100%เนี่ยแล้วแต่สายพันธุ์นะครับ อย่างถ้าเป็นตัวโมฮิโต้เนี่ยนะครับถ้าเลี้ยงแดดร้อยเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะฟอร์มเขา จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับอาจจะต้องเลี้ยงร่มลำไรแต่ว่าทดลองแล้วก็คือถ้าเลี้ยงแดดสักครึ่งวันโดยเฉพาะครึ่งวันเช้าก็จะดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมจะไม่ค่อยกระจายเขาไม่ค่อยกระจายในการวาง
อืม
ผมจะวางชนิดไม้ชนิดเดียวกันนะครับในกลุ่มเดียวกันอย่างเช่นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับหนึ่งก็คือ
อ๋อ
คนก็ได้ มาดูแล้วก็คือดูทีเดียวนะครับดูที่เดียวสำหรับคนที่ชื่นชอบสายนี้จริงๆ
อืม อ๋อ
ก็รู้มีความสุขนะครับแต่ว่ากระจายมีกระจายบ้างแต่ว่าจะไม่เยอะ
อ๋อ
ที่วางไว้จุดเดียวนี่นะครับ2ประเด็นที่2สำคัญก็คือ ในเรื่องของการให้น้ำแล้วก็แสง
อืม
นะครับสำคัญกว่าก็คือเรื่องการควบคุมเรื่องโรคแมลง
อืม
นะครับก็ ต้องยอมรับนะครับผมจริงๆเนี่ยผมพยายามจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ
ครับ
แต่สำหรับโคโลคาเซียเนื่องจากที่ผ่านมาเราทำเพื่อการตลาด ก็อาจจะต้องมีการใช้สารเคมีและเรื่อง
อ๋อ
ยากำจัดแมลง
อืม
นะครับเพลี้ยนะครับไรแดงบ้างนะครับ
ครับ ครับ อ๋อมีโดรนเหมือนกันใช่ไหมครับ
โดนครับโดนก็พยายามใช้ตัวอินทรีย์แล้วนะครับก็เอาไม่อยู่ทีเนี้ยไม้มันค่อนข้างมีราคา
อืม
นะครับก็มีความจำเป็นแต่ก็ใช้ในปริมาณที่ไม่ได้มากอะไร
อืม
ก็เลยต้องจัดโซนเขา นะครับในการประดับนะครับหนึ่งก็คือเวลาสมมติเราจะติดป้ายว่า
ครับ อืม
กรุณาอย่าจับก็จะได้มาปักเอาไว้กรณีที่เราฉีดยานะครับฉีดยา
อ่า ใช่ไม่ใช่ว่าห่วงนะครับเป็นห่วงนะครับ
ใช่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 ทีนี้ถ้าเราไปฉีดเดียวๆอย่างนู้นนะครับการที่จะไปดูแลไปป้องกัน นะครับก็จะยากนิดนึงนะจะยากนิดนึง
<laughs> อ๋อ งั้นขอเชิญ เดินชมโคโลคาเซียที่อยู่ในมุมต่างๆนะครับ
ได้อันนี้ก็จะเป็นตัว Black Coral
แบ็คโคลอนนะครับ
นะครับ Black Coral ที่วางตรงจุดนี้เนี่ยเนื่องจากตัวอาคารผมสีขาวนะครับ
อืม
ถ้าวางเข้าไปแล้วเขาก็จะโดดเด่นนะฮะ แล้วตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับมันจะมีลมโชยๆแล้วก็เหมือนรับแขกนะครับร้านผมเข้ามาเนี่ย ร้านเป็นสีขาวต้องหาจุดสนใจที่เป็นสีดำ
ร้านสีขาวจุดสนใจที่เป็นสีดำตั้งโดดๆใหญ่ๆเด่นสง่าอยู่ตรงนี้นะครับคือแบ็คโคลอนนะครับนี่ก็คือการเทคนิคการวางอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใหญ่ๆเลย ครับ ครับ ใช่ครับ ครับครับ แล้วก็จะมีลมพัดอ่อนๆเขาก็จะโชว์ฟอร์มนะครับ นะฮะโชว์ฟอร์มที่ค่อนข้างจะสวย
ใช่แล้วมันโดนแสงนะครับดูสะท้อนแสงดู
ใช่มุมแสงก็พอดี
ครับวาวดี
ครับมีความเหลือบมีความอะไรลองมองไปเลยครับตัวยิ่งเวลาแดดส่อง ยิ่งตัวอาคารสว่างเท่าไรตัวนี้ยิ่งจะชัด
อืม
เด่นชัดเท่านั้น นะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือกระถางก้นปิดเลยใช่ไหมครับ
ก้นปิดครับก้นปิด
อ๋อ
ครับก้นปิด
เติมน้ำบ่อยไหมครับหรือว่าสังเกตว่า
เติมสัก2-3 วันครั้งหนึ่ง
ก็คือถ้าเกิดมันแห้งก็เติมได้เลย
ใช่ครับใช่
อื
เห็นเขาแห้งจากพื้น
ม
จากผิวนี่ไปหน่อยก็เติม
แล้วใส่ปุ๋ยไหมครับ
ปุ๋ยนี่ใส่อยู่ครับใส่อยู่หนึ่งก็คือที่ใส่เป็นหลักนะครับก็จะเป็นมูลไส้เดือน
อืม
นะครับมูลไส้เดือนนี่ผมแทบจะ ใส่เติมทุกอาทิตย์เลยครับอาทิตย์ละประมาณ2กำมือนะครับสำหรับไซส์นี้
อืม
นะครับ2ก็คือจะเป็นปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยบัวนะครับ
อ๋อ
ปุ๋ยบัวที่ขายทั่วไปตามท้องตลาด
ครับกดลงไปเลยครับ
ใช่ครับกดลงไปเลยอันนี้ถ้า
บ่อยไหมครับ
เขาจริงๆถ้าใส่ปกติเนี่ยก็ตีซะว่า2เม็ด นะครับกระถางไซส์นี้นะฮะ
ครับ
ไซส์2เม็ดต่อเดือน
2 เม็ดต่อเดือน
ครับครับ2 เม็ดต่อเดือนหรือ1เม็ดก็ได้
ครับ
นะครับเทคนิคส่วนตัวผมจะใส่วันหวยออก
<laughs> จะได้
<laughs> ไม่ต้องนับยาก
ไม่ต้องนำยากนะครับเป็นเทคนิคการจำเลย
อ่า <laughs> ครับไม่ต้องนับยากแต่ว่าถึงเดือนละอย่างกระถางนี้เราใส่วันที่1กับ16ก็ใส่เดือนละ2เม็ดนะครับก็วันที่1มาก็1เม็ด
<laughs> ครับ อ่า
วันที่16มาก็1เม็ด
อ๋อแบบนี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นยากเพราะว่าได้ลูกได้หน่อเขาเป็นรางวัลอยู่แล้ว
ก็ใกล้เคียง ใช่ ใช่ ก็ถือซะว่าบูชานะครับอันนี้ถ้าสัก2ต้นก็เท่ากับเลขท้าย2ตัวเนาะ
<laughs> อ๋อ <laughs>
<laughs>
เอาราคาหน่อพวกเนี้ย
ครับ
ถ้ามีคนสั่งขายทางออนไลน์ไหมครับ
ทุกวันนี้ผมไม่ได้ขายออนไลน์นะครับทุกวันนี้ผมขายเฉพาะลูกค้าที่อยู่ ในขอนแก่นหรือที่มาที่ร้านนะครับเนื่องจากว่า โคโลคาเซียมันต้องแพ็ค
อืม
มันต้องหีบห่อที่ดีหน่อยนะครับไม่งั้นการส่งเดินทางมันจะเสียหายเยอะ
ครับ อ๋อ
นะครับผมก็เลย บริการเฉพาะลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น นะครับหรือลูกค้าที่มาที่ร้านนะครับ
บริการคือ
อย่างเช่นอย่างมาเห็นอย่างเงี้ยนะครับเห็นต้นแท้ๆ
ครับ
เห็นเต็มฟอร์มอย่างเงี้ยนะครับก็ลูกเขาก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะใช่ไม่ใช่
ครับ ครับ
นะครับถ้าผมยังไม่ได้ตัดแบ่งไว้นะครับเขาก็ทำให้หน่อย
อ่า
จองเขา ก็มีนะครับที่ปักป้ายนะครับแล้วผมถ้าจำหน่ายผมก็จะเอาไซส์ที่มันค่อนข้างจะใหญ่หน่อย
อืม
นะครับลูกค้าไปเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่นะผมว่าประสบการณ์เรื่องเลี้ยงโคโลคาเซียน้อยนะครับสำหรับคนไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้มันไซส์ใหญ่หน่อย นะครับ
เนาะ
อาจจะตีราคาไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าให้ฝากเลี้ยงได้
แต่อย่านาน
เออคือผม
<laughs> หรือว่านานก็ได้
น่ะแปลกผมไม่ได้ซีเรียสผมมีความสุขกับการได้รดน้ำต้นไม้ได้ดูแลเขา
คำว่าฝากเลี้ยงคือไม่ได้ชำไว้นะครับก็คือปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงไว้อย่างนี้หรือเปล่าครับ
มีทั้งสองแบบครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ผมก็จะได้เวลาตัดผมก็จะตัดครับ
อืม
ตัดแล้วก็ชำไว้ให้ครับตรงนั้นผมไม่ได้ซีเรียสก็ถือว่า
ชำไว้ให้นะครับ
บริการลูกค้าเป็นของแถมไป
อ๋อ
ครับของแถมไปบางที
โอเคครับ
มาซื้อต้นใหญ่หน่อยก็อาจบอกอุ๊ยทำไมราคานั้นราคานี้จริงๆเขาอาจจะ ตัวนี้ขอซื้อได้ไหมตกลงราคาณวันนั้น
ใช
ครับแต่ว่า
่
ผมใจดี <chuckles> อยากให้ได้ต้นใหญ่หน่อยก็ฝากแม่เขาเลี้ยงต่อไหมครับอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะ
ครับ ใช่
ผมมองว่ามันราคามันขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะครับ
<laughs> อืม
อย่างต้นนี้นี่ก็ถือว่า ซื้อมาตอนนั้นน่าจะตกประมาณ 1,000 บาท
อืมไซส์นี้ไหมครับ
เอ๊ะหรือ ครับไซส์เล็กไซส์เล็กเล็กอยู่เล็กอยู่ มันตอบแทนเราเยอะแล้ว ครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่มากกว่า ต้นทุนนี่ผมก็ไม่ได้นั่นแหละถือว่ากำไรทั้งหมด
อืม
ครับกำไรจะมากจะน้อยก็เป็นความสุขของผมอยู่แล้วที่ได้แบ่งปันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมว่า เวลาเราเลี้ยงต้นไม้เรามีความสุขเราก็อยากให้ ลูกค้าเรา มีความสุขไปด้วย บางคนเขาเลี้ยงไม่เป็นก็คือไม่เป็นนะครับ
<laughs>
<laughs>
เป็นการแบ่งปันความสุขนะครับใครที่จะสนใจก็คือมารับได้ที่ร้านนะครับหรือว่าสั่งจองคนในขอนแก่นหรือว่าใกล้เคียงแวะมา
ครับ ผม ตอน
สั่งไว้ผ่านไปผ่านมาก็ค่อยมารับเอาก็ได้
เนื่องจากว่าจำนวนผมเลี้ยงไม้หลากหลายนะครับโคโลคาเซียก็เป็นแค่หนึ่งในคอลเลกชันที่ผมเก็บสะสม
ครับ
ครับเป็นแค่หนึ่งในนั้น
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะไม่มีเวลาทำเป็นจำนวนที่มันเชิงธุรกิจอะไรขนาดนั้นื
อ ม
นะครับก็เป็นความสุขแค่นั้นเองนะครับส่วนลูกค้ามา
ใช่
ชอบอยากเลี้ยงก็แบ่งปัน
อื
ครับฮะ
มดีมากๆเลยนะครับ
ครับแบ่งปันเพราะฉะนั้นผมบางที ลูกค้า <laughs> ก็เล่นสนุกสนุกเอาใบเสร็จมามีส่วนลดให้ท้ายบิล
น่า
ลดดื่มกาแฟนะครับส่วนลดต้นไม้
อ๋อไม่ใช่แค่
อ่า
ชิงโชคลุ้นโชค
ครับครับครับ
บางส่วนก็คือ
ใช่
ครับเอาไปเสร็จมาเป็นส่วนลดในการซื้อต้นไม้ได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นโคโลหรือไม้ด่างใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับอย่างน้อย10%อยู่แล้ว
โอ้ โอ้สุดยอดไอเดียเลยนะครับอืม
แต่ก็ราคาก็ไม่ได้บวกไว้นะครับ <laughs> ราคาปกติอยู่
<laughs>
นะครับไม่ใช่บวกไป20แล้วลด10นะไม่ใช่
อ่า คอนเซปต์คือแบ่งปันความสุขนะครับอืมเยี่ยมมากเลยครับ
<laughs> ครับครับ ครับ แล้วก็เข้ามาซื้อมาชมผมก็จะบอกสูตรวิธีเลี้ยง
อืม
นะครับผมก็มีวิธีเลี้ยงอยู่3-4แบบอย่างเงี้ยครับเราก็แนะนำได้ครับผมก็ไม่ได้หวงตรงนั้น
อ๋อ
นะครับเลี้ยงน้ำเทคนิคส่วนตัวทำยังไงทดลองดูแล้ว นะครับได้ผลดีก็แนะนำบอกต่อนะครับ
Black Magic นะครับวางโดดๆเลยครับเป็น
โดดๆเลยครับเพราะว่ายกไม่ขึ้น
Hawaiian Punch นะครับ
ยกไม่ขึ้นตอนนี้
สวยงามนะครับใต้ต้นไม้
ในส่วนพอดีพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะครับผมจะเอาเข้ามา รับแดดช่วงตะวันออก ช่วงรับ
แล้วแต่เรายกเข้าไหมครับ
ก็รับไปเลยถ้าอันนี้คือปรับแดดได้ร้อยแล้วนะครับก็จะถ้าส่วนนี้ก็จะอาจจะยกเข้าบ้างเพราะเพิ่งเอาออกมา
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพิ่งตั้งต้นเพิ่งเอาออกมานะฮะ
อ๋อ กระถางใหญ่ๆพวกนี้ก็คือตั้งไว้เลยใช่ไหมครับ
ก็ขับตั้งไปเลยอันนี้เตรียมจะเติมดินเตรียมจะเอาลงเพิ่มเติมนะครับ
อ๋อ อันนี้คือ Black Magic
Black Magic ครับ
เห็นไหมครับว่า Black Magic เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสวย
มัน คือเขาสวย
ครับ
ถ้าเกิดได้ฟอร์มใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับสวยมากเลย
เสียดายอันนั้นเพิ่งออกดอกไปมันก็เลยดอกใบเล็กลงนะครับจริงๆ
อืม
ใบใหญ่ประมาณ60 เซน สวยมากตัวนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เขา
อื ม
ออกดอกแล้วก็เล็ก
ดูนะครับไม่ใช่กระถางใหญ่ ที่ว่ากระถางใหญ่คือข้างนอกนะครับส่วนข้างในเมื่อกี้เนี่ยเป็นกระถางเล็กแต่ต้นนี้นะครับมีดินที่อยู่ข้างในเต็มเลยนะครับหน่อเพียบครับไม่ต่ำกว่า30หน่อ
อันนี้ก็ถือว่าเต็มฟอร์มนะครับเพราะว่าเป็นดำเขม่า
ครับ แต่เนื่องจากว่ามันให้ดอกมาแล้วเขาให้ดอกไปแล้ว
ใช่ครับเพิ่ งออกดอกผมก็
ใบก็เลยเล็กลง
ใช่ครับเล็กลงนะฮะเล็กลงจริงๆถ้าอยากเลี้ยงเอาฟอร์มก็คือไม่ต้องไว้ดอกนะครับ
ทำไมเลือก Black Magic มาวางตรงนี้ครับ
Black Magic เนี่ยเขา ไม่สะท้อนแสง ไม่สะท้อนแสงไม่คือ soft แสงลงเห็น
ครับ
คาเฟ่ผมสีขาวผมก็เลยเอาตัวนี้มา soft
อืม
แสงลงเนื่องจากตรงนี้ด้านตะวันออกนะครับก็ลูกค้าถ้ามาสัก 10 โมง 11 โมงก็จะ อาจจะมีแสงเข้าทางด้านนี้นะครับถ้าเราเอาต้นไม้สังเกตดูตัวนี้สว่างหน่อย มันก็สะท้อนแสงเข้าไป
อืม
แล้วก็เลือกตัวที่มันไม่ได้เป็น ดำแบบฟิล์ม
อืม
นะครับก็เป็นดำเขม่าแบบตัว
ครับ อ๋อ
Black Magic ครับจริงๆเนี่ยลูกค้าจะฮือฮากับ Black Magic มากกว่าตัวอื่น เพราะเขาฟอร์มเขาจะใหญ่
ก็
สวยมีเสน่ห์
ใช่ครับอ๋อนี่ก็คือมุมของหลักการของจัดโคโลคาเซียนะครับก็คือเลือกของโทนสีด้วย
ครับ
เลือกของสีของโคโลคาเซียนะครับทางร้านเป็นร้านที่มีสีขาวก็เลยเลือกต้นที่มีสีดำ
ครับ
นะครับ
ไม้จริงๆถ้ามาดูก่อนหน้าเนี่ยโคโลคาเซียผมยังไม่เต็มฟอร์มแต่ว่าให้หน่อทุกต้น
อืม
อันนี้ก็ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับนี่ก็ให้เริ่มให้หน่อแล้วนะครับเห็นไหมฮะ
ครับเริ่มมีหน่อแล้ว
ครับเริ่มมีหน่อแล้ว
อ๋อบูฮาวายนะครับ
ครับบูฮาวะ
เขาจะมีอายุในช่วงของการให้หน่อของโคโลคาเซียอยู่
ผมว่า3 เดือน
3 เดือนน่า
ตัวเขาเนี่ยออกมาจากต้นแม่ไม่นับที่จะตัดมาเลี้ยงนะครับ
ครับ
ผมว่า3 เดือน3 ถึง 4 เดือนเนี่ยครับให้หน่อได้ละ ครับให้หน่อได้ละ
เป็นเกือบทุกต้นเลย
ใช่ครับ
อืม
มันเห็นไหมมันเป็นญาติกับเสน่ห์จันทร์
อ่า
เสน่ห์จันทร์เองก็ออกหน่อครับ1 กาบก็1 หน่อ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเทคนิคส่วนตัวผมก็จะดึง ลอกกาบทิ้ง
อ๋อไม่ต้องเสียดาย
ไม่ได้ไว้ ไม่ต้องเสียดายครับเราเก็บหน่ออยู่แล้วยกเว้นจะเลี้ยงเอาฟอร์ม
อ๋อ
แต่ธรรมชาติประมาณ5 ใบเขาก็เริ่มทิ้งแล้วครับ
อืม